กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งได้ปฏิบัติงานในการแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบด้านความมั่นคงในปีงบประมาณ 2565 โดยมุ่งเน้นสอดคล้องแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี สำหรับระยะเวลาในปี 2561 ถึง 2565 เป็นช่วงเวลาในการปรับสภาพแวดล้อมพร้อมแก้ไขปัญหาและปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ชาติประเด็นความมั่นคงภายใต้แผนบูรณาการกลไกการบริหารจัดการความมั่นคงในสถานการณ์ปกติให้เกิดความพร้อมและเตรียมพัฒนารองรับสถานการณ์ไม่ปกติ ในปี 2565 ได้ปฏิบัติภารกิจตามนโยบายและเจตนารมณ์ของนายกรัฐมนตรีผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรผู้บัญชาการทหารบกรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเพื่อประโยชน์ของประชาชนทุกคนโดยมีผลการปฏิบัตินำเสนอที่ประชุมทราบดังนี้ การเสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลักของชาติกอรมนภาคหนึ่งได้ปฏิบัติตามเจตนารมณ์ที่จะมุ่งเน้นให้ประชาชนมีความภาคภูมิใจและเทิดทูนรักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติโดยได้นำโครงการขยายผลมาจากพระราชดำริโครงการปราชญ์ร่วมใจสรรสร้างไทยเป็นหนึ่งและโครงการบวรร่วมใจสร้างคุณธรรม ทั้งนี้โครงการปราชญ์ร่วมใจสรรสร้างไทยเป็นหนึ่งเป็นการเสวนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ของปราชญ์เพื่อความมั่นคงเพื่อเป็นวิทยากรนำความรู้เพื่อเผยแพร่แก่ประชาชนในการประกอบอาชีพผ่านโครงการขยายผลอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่เป้าหมายซึ่งทำให้ประชาชนได้เรียนรู้ถึงการแก้ไขปัญหาพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ดีขึ้น สำหรับโครงการบวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรมประกอบไปด้วย2กิจกรรมได้แก่การฝึกอบรมจิตใจสร้างจิตสาธารณะและชุมชนร่วมใจเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ทำให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รวมทั้งนำหลักคุณธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจสร้างความรักความผูกพันในครอบครัวและสังคมและส่งเสริมในการเรียนรู้พัฒนาตนเองเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการกำกับติดตามและประเมินผลแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน เป็นการแก้ไขปัญหาพื้นฐานในช่วง 5 ปีแรกของยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงโดยในปี 2565 ดำเนินการจำนวน 572 ตำบลเป็นไปตามแนวทางการดำเนินโครงการทั้ง 4 กิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงและให้ประชาชนมีจิตอาสามีการพัฒนาและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำให้เกิดตำบลต้นแบบในพื้นที่จำนวน 25 ตำบลโดยเป็นการประสานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการพัฒนายกระดับตามแผนงานโครงการใน 14 ด้านให้เป็นตำบลต้นแบบหรือ role model และคัดเลือกนำไปเสนอผลงานในการสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี 2565 การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปัญหายาเสพติดยังคงเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างต่อเนื่องโดยผอ.รมน.ภาค 1ได้ให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติงานกับกอรมน.ภาค 1ส่วนแยก1ถึง3เพื่อป้องกันการลักลอบขนย้ายยาเสพติดตามแนวชายแดนยาเสพติดหลักที่แพร่ระบาดยังคงเป็นยาบ้ารองลงมาคือยาไอซ์เนื่องจากพื้นที่ภาคกลางและปริมณฑลมีถนนหลักถนนรองหลายสายที่พักอาศัยพื้นที่ชุมชนแออัดหลายพื้นที่มีประชากรหนาแน่นเป็นปัจจัยที่เอื้อต่อปัญหายาเสพติดเช่นกันผอ.รมน.ภาค 1ได้สั่งการให้รองผอ.รมน.จังหวัดฝ่ายทหารร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องขยายผลต่อกระบวนการยาเสพติดต่อไป การบริหารจัดการผู้หลบหนีเข้าเมือง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ยังส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของนายจ้าง สถานประกอบการ การทำงานของแรงงานต่างด้าว และรัฐบาลได้มีมติเห็นชอบแนวทางการแก้ไขข้อขัดข้องต่างๆ จึงทำให้มีสถานการณ์ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดนมากขึ้น ในปีงบประมาณ 2565 ผู้บัญชาการทหารบก รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ได้กรุณาอนุมัติให้จัดกำลังป้องกันชายแดนเพิ่มเติมจำนวน 4 กองร้อยให้กับกองกำลังต่างๆตามแนวชายแดน เพื่อปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน เฝ้าตรวจพื้นที่ล่อแหลม ทั้งในลักษณะการป้องกัน ปราบปราม สกัดกั้น และจับกุมแรงงานต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้าน ที่จะลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทย เพื่อให้ตรงตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหา สามารถจับกุมได้รวมทั้งสิ้น 69,093 คน จากสถานการณ์แรงงานในพื้นที่ผอ.รมน.ภาค 1ได้กรุณามอบนโยบายให้กับกอ.รมน.จังหวัด ไปบูรณาการร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าไปดำเนินการสำรวจ จัดโซนนิ่ง และจัดระเบียบหอพัก บ้านเช่าไซต์งานก่อสร้างต่างๆของแรงงานต่างด้าวทั้งภายในและภายนอกโรงงานให้ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการสำรวจจำนวนแรงงานที่พักภายในโรงงานทั้งสิ้น 111,371 คน และจัดทำแผนที่ IPV แรงงานที่พักภายนอกโรงงานจำนวน 575,325 คน เพื่อให้สามารถตรวจสอบและช่วยเหลือแก้ไขปัญหากับแรงงานต่อไปหากเกิดโรคอุบัติใหม่ขึ้น การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยผอ.รมน.ภาค 1ได้มุ่งเน้นในเรื่องการวิเคราะห์และการเตรียมการในกรณีที่จะเกิดสาธารณภัยขนาดใหญ่อันจะส่งผลกระทบในวงกว้างต่อประชาชน โดยได้มอบนโยบายให้กอ.รมน.จังหวัดบูรณาการร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่สำรวจตรวจสอบพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสาธารณภัยต่อประชาชน การสำรวจผังเมืองของแต่ละจังหวัดเพื่อไปดำเนินการกำหนดเป็นพื้นที่เฝ้าระวังและพื้นที่เสี่ยงในการที่จะเตรียมการรับสถานการณ์โดยมุ่งเน้นปฏิบัติตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2570 การพิทักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดชุดเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้การบุกรุกที่ดินของรัฐและการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ร่วมสังเกตการณ์ลาดตระเวนเพื่อปราบปรามการบุกรุกและทำลายในพื้นที่ที่มีแนวโน้มความเสี่ยงและมีการบุกรุกรุนแรง การรักษาความมั่นคงด้านอาหารและน้ำกอ.รมน.ภาค 1ได้บูรณาการกับส่วนราชการต่างๆซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณในการพัฒนาระบบจัดการน้ำทั้งระบบได้ตอบสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีดำเนินโครงการธนาคารเมล็ดพันธุ์เพื่อความมั่นคงทางด้านอาหารอย่างยั่งยืนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนทั้งในภาวะปกติและภาวะวิกฤต การพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชน กอ.รมน.ภาค 1ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 26 จังหวัดตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบกรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยมีสายด่วนความมั่นคง 1374 ได้รับแจ้งเรื่องร้องเรียนจึงได้ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงนำไปสู่การแก้ไขปัญหาสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบและส่วนราชการต่างๆที่บูรณาการร่วมกันได้ถึง 191 เรื่อง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในประเทศไทย กอรมนภาค 1 ได้ติดตามและปฏิบัติตามมาตรการของสบคเพื่อใช้ป้องกันเฝ้าระวังการติดเชื้อและรักษาความเข้มข้นของมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดและได้นำดำริของนายกรัฐมนตรีผอรมนมาดำเนินโครงการจัดตั้งหมู่บ้านสีฟ้าโดยผอรมนภาค 1 ได้มอบนโยบายให้ทุกจังหวัดดำเนินโครงการจัดตั้งหมู่บ้านสีฟ้าเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดน้อยและเป็นแบบอย่างที่มีระบบดูแลตนเองในหมู่บ้านหรือชุมชนโดยให้จังหวัดมอบหมายอำเภอในบทบาทศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่ออำเภอบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสริมสร้างชุมชนหมู่บ้านในพื้นที่ให้ปลอดจากผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ชุมชนหมู่บ้านเข้มแข็งโดยเปิดโอกาสให้ประชาชนในหมู่บ้านร่วมคิดร่วมทำและร่วมตัดสินใจภายใต้กฎเกณฑ์หรือระเบียบที่ได้กำหนดซึ่งจะช่วยให้สถานการณ์การระบาดของโรคสามารถคลี่คลายลงได้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตแบบ New Normal ได้อย่างปลอดภัยโดยในพื้นที่กอรมนภาค 1ดำเนินการประกาศเป็นหมู่บ้านสีฟ้าแล้วจำนวน 14,447 ชุมชนหมู่บ้านคิดเป็นร้อยละ 83.61 สำหรับการเตรียมความพร้อมเดินหน้าโควิด -19 สู่โรคประจำถิ่นอย่างปลอดภัยดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่กำลังพลและประชาชนในพื้นที่ปฏิบัติตามมาตรการ 2U 3 พ 2U คือ Universal Prevention การป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลและ Universal Vaccination ยกระดับภูมิคุ้มกันด้วยการเร่งการฉีดวัคซีน 3 พ คือมีเตียงเพียงพอมีหมอเพียงพอมีเวชภัณฑ์และวัคซีนเพียงพอ การพัฒนาระบบงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของงานด้านการข่าว จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการข่าวร่วมกอรมนภาค 1รวมถึงทุกกอรมนจังหวัดโดยมีองค์ประกอบที่สำคัญ2ส่วนคือประชาคมข่าวส่วนราชการซึ่งเป็นการบูรณาการความร่วมมือของหน่วยงานสหวิชาชีพของกอรมนจังหวัดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นหัวหน้าส่วนราชการและอีกองค์ประกอบที่สำคัญคือเครือข่ายข่าวภาคประชาชนเสริมสร้างพลังทางสังคมในพื้นที่หรือท้องถิ่นโดยแสวงประโยชน์จากเครือข่ายข่าวภาคประชาชนของทุกส่วนราชการซึ่งมีอยู่ก่อนแล้วเสริมสร้างเครือข่ายข่าวภาคประชาชนให้สอดรับกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่เพื่อติดตามตรวจสอบประเมินแนวโน้มสถานการณ์นำไปสู่การแจ้งเตือนได้อย่างทันเวลา การฝึกและทดสอบแผนปฏิบัติการดำเนินการฝึกและทดสอบแผนรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรประจำปี 2565 หรือ CPX ในห้วงวันที่ 13-17 มิถุนายน 2565 โดยดำเนินการฝึกครบทั้ง 26 จังหวัดและคัดเลือกแผนปฏิบัติการที่สำคัญในพื้นที่มาทำการฝึกเป็นการนำนโยบายของผอรมนมาเป็นแนวทางในการเสริมการปฏิบัติของส่วนราชการต่างๆรวมถึงเป็นการใช้กลไกการบูรณาการร่วมกันไม่ให้ซ้ำซ้อนกันใช้จุดแข็งที่เป็นองค์กรรูปแบบผสมพลเรือนตำรวจทหารร่วมมือกันในการป้องกันแก้ไขปัญหาทำให้กอรมนจังหวัดนำแผนปฏิบัติการที่จัดทำไว้เพื่อรองรับกับภัยคุกคามในพื้นที่มาทำการฝึกและทดสอบพร้อมทั้งปรับปรุงแผนปฏิบัติการให้มีความสมบูรณ์พร้อมใช้งานรองรับกับสถานการณ์ปัจจุบัน การพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงและช่วยเหลือประชาชนในด้านการเสริมสร้างเครือข่ายความมั่นคงภาคประชาชน กอรมนภาค 1ได้ดำเนินโครงการเพื่อเป็นกลไกสนับสนุนงานด้านความมั่นคงดังนี้ โครงการอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง หรืออพปดำเนินการฝึกจัดตั้งหมู่บ้านอพปจำนวน 20 หมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนได้แสดงออกถึงความรักความสามัคคี เทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติ และเป็นการเตรียมความพร้อมมวลชนเพื่อสนับสนุนภารกิจของทางราชการในอนาคต ตามแนวทางจิตอาสาพระราชทาน 904 การดำเนินการประกอบด้วย การฝึกจัดตั้งหมู่บ้านอพปและการตรวจติดตามผลการดำเนินงานโครงการ ปัจจุบันมีหมู่บ้านอพปในพื้นที่กอรมนภาค 1จำนวน 2,358 หมู่บ้าน หลักสูตรจัดตั้งไทยอาสาป้องกันชาติดำเนินการฝึกอบรมจัดตั้งทั้ง 26 จังหวัดรวมทั้งสิ้น 1,040 คน เพื่อเป็นมวลชนในการสนับสนุนภารกิจตามภัยคุกคามความมั่นคง การอบรมพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหารของกอรมนจังหวัดดำเนินการโดยกอรมนจังหวัดฉะเชิงเทราสมุทรปราการ ประจวบคีรีขันธ์ นครปฐม และปทุมธานีดำเนินการฝึกอบรมรุ่นละ 60 คน รวม 300 คน เพื่อเสริมสร้างให้มวลชนเกิดความมั่นคง เสริมสร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติ เป็นกลไกและมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงภายใน และความสงบเรียบร้อยของสังคม โดยปัจจุบันมียอดมวลชนเครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหารรวมทั้งสิ้น 1,500 คน โครงการเพชรในตม เป็นโครงการผลิตครูที่เกิดจากความร่วมมือของ 3 หน่วยงาน คือกอรมน มสว และสพฐ ในปีที่ผ่านมาดำเนินการพัฒนาคัดเลือกนักเรียนจำนวน 8 คน จากหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ให้เข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเพื่อกลับไปบรรจุทำหน้าที่บุคลากรทางการศึกษา เป็นผู้มีความรู้ความสามารถกลับไปเป็นผู้นำในการพัฒนาชุมชน และท้องถิ่นของตนเอง และเสริมสร้างเครือข่ายมวลชน กอรมนภาค 1 ปัจจุบันมีจำนวนทั้งสิ้น 161 คน ผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่นของกอรมนภาค 1 โครงการตำบลต้นแบบตำบลดงขี้เหล็ก โดยกอรมนจังหวัดปราจีนบุรี มีการดำเนินโครงการที่สำคัญคือ การบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน การบริหารจัดการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อลดภาระหนี้สิน เกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ การรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มสมุนไพรบ้านดงบัง โครงการร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2565 ปลูกป่ารักน้ำสืบสานพระราชปณิธาน ณ อ่างเก็บน้ำทุ่งขามอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี เพื่อสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2565 โดยเรียนเชิญพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานดำเนินการจัดกิจกรรมปลูกป่า ปล่อยปลา บำรุงรักษาอ่างเก็บน้ำ ส่งเสริมการท่องเที่ยว และเผยแพร่พระอัจฉริยภาพ การบริหารจัดการน้ำด้วยระบบอ่างพวงของในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมทั้งจัดตั้งภาคประชาชนในนามชมรมคนรักอ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งขามอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อบริหารโครงการให้เกิดความยั่งยืน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพการปฏิบัติงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาร่วมกัน กอรมนภาค 1ขอเสนอความร่วมมือในปีงบประมาณ 2566 ดังนี้ การบรรจุหรือช่วยราชการของกอรมนจังหวัดควรมีความต่อเนื่องในการปฏิบัติงานอย่างน้อย 2 ปี เพื่อเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน และถ่ายทอดองค์ความรู้ต่อกำลังพลที่มาบรรจุทดแทนใหม่ รวมทั้งควรบรรจุให้สอดคล้องกับแผนบูรณาการกลไกการบริหารจัดการความมั่นคงทั้ง 23 แผน เพื่อประสานงานการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ในปัจจุบัน กอรมนภาค 1 มีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือเรียกว่าระบบ Internal Security Coordination Center ISCC ที่ใช้ในการบันทึกรวบรวมข่าวสารความมั่นคงจากกอรมนจังหวัด ปัจจุบันระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมีความทันสมัย และพัฒนาความก้าวหน้าในการใช้งานอย่างต่อเนื่อง กอรมนภาค 1ก็มีแนวทางในการที่จะพัฒนาต่อยอดไปในอนาคต ซึ่งหากได้มีการแลกเปลี่ยน หรือสามารถเชื่อมต่อข้อมูลเทคโนโลยีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบด้านความมั่นคง ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบสารสนเทศ ให้มีความทันสมัย ตอบสนองความต้องการร่วมกัน สามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งกอรมนภาค 1จะมอบหมายให้ศูนย์ประสานความมั่นคง เป็นหน่วยในการดำเนินการประสานงาน หารือถึงแนวทางในการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในโอกาสต่อไป กอรมนภาค 1มีความพร้อมในการปฏิบัติงาน และมีความมุ่งมั่นในการประสานงานกับหน่วยงานด้านความมั่นคง หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในประเทศ ตอบสนองต่อภารกิจที่ผอรมนได้มอบหมายและสนับสนุนการดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ทั้งนี้เพื่อให้ประเทศมีความมั่นคง ประชาชนมีความมั่งคั่ง และเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนตลอดไป